ต่อเนื่องไปดู หุ้นน้องใหม่
ครับ
นะ ก็กำลังจะเข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ถูกต้องไหม
ใช่ครับก็ตระเตรียมแล้วฮะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างในแง่ของการขาย IPO อยู่ฮะแต่วันในวันเทรดเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีกำหนดชัดเจนว่าจะเป็นวันไหนนะครับ
นั่นคือบริษัท
เจ้าสัวฟู้ดอินดัสทรีจำกัดมหาชนหรือว่าหุ้นเจ้า CHAO บางคนอาจจะบอกหุ้นเจ้าก็ได้นะเราออกเสียงอย่างนั้นนะครับ <laughs> หุ้นเจ้าสัว
แหม
นะฮะ
คือชื่อเขาเนี่ยเจ้าสัว
เจ้าสัว
ชื่อย่อหลักทรัพย์เนี่ย CHAO
อ่าจะ
จะบอกหุ้นเจ้า
หุ้นก็เรียกยังไงจะ
อาจจะฟังดูไม่ค่อยดี
<laughs> เอาเป็น
<laughs> ว่ากันไปว่ากันไปว่ากันไป
CHAO แล้วกันนะนะครับ
เจ้าสัวเนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตนะครับแล้วก็จัดจำหน่าย ขนมขบเคี้ยวและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเนื้อสัตว์
ครับ
ยกตัวอย่างอะไรให้ท่านผู้ชมเข้าใจง่ายๆเห็นภาพชัดๆ
โอ้ถ้าเราได้เห็นนี่ถ้าเราจะได้เห็นภาพก็อย่าง เขาเรียกอะไรนะเป็นขบเคี้ยวที่เป็นข้าวแตนอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็จะมีเนื้อสัตว์โรย อ่า
ก็เข้าตะพวกเข้าตังหมู
ข้าวตังข้าวตังหน้าตั้งอะไรประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้น
นะโอเค
นะครับอือหือ
เจ้าสัวเนี่ยก็ถือว่า เป็นผู้ประกอบการนะฮะที่มีประสบการณ์และก็ความเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมมายาวนานนะ
อือหือ ครับ
กว่า 66 ปี
อือหือ
วิสัยทัศน์เขาเนี่ยคือการนำสูตรลับความอร่อยตำรับเจ้าสัว สู่คุณ เพื่อเติมเต็มความสุขในทุกวันนะฮะโดยมุ่งเน้นการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ รสชาติอร่อย แล้วก็นำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลาย ด้วยกรรมวิธีการปรุงอย่างพิถีพิถัน
ครับ
ใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิต เลือกใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ ก็ทำให้อายุอาหารนั้นอยู่ได้ยาวนานขึ้น พร้อมกับพัฒนานะครับการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่มีความทันสมัยพกพาง่าย สามารถรับประทานได้ทุกวันที่เขาเรียกกันว่า everyday consumption
ครับ
สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ในทุกโอกาส สำหรับกลุ่มผลิตภัณฑ์นั้นก็แบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักนะพี่สุภชัย
ครับ
มีขนมขบเคี้ยว
อ่า
เป็นยังไง
ครับก็ขนมขบเคี้ยวหรือว่า snack นี่เองนะครับก็ที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จในแง่ของการทำตลาดจนได้รับความนิยมจากผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศนะครับด้วยงานวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องนะครับก็ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคได้หลากหลายนะครับรวมถึงที่ผ่านมาก็มีการยกระดับวัตถุดิบในประเทศนะฮะเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทั้งในด้านของความหลากหลายของรสชาติและรูปแบบของผลิตภัณฑ์นะครับก็ส่งผลให้ ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของเจ้าสัวเนี่ยฮะเป็นผู้นำในธุรกิจด้านการผลิตและจำหน่ายขนมขบเคี้ยวในรูปแบบใหม่ นะฮะอันนี้ยกตัวอย่างอย่างกรณีของข้าวตังนะครับขนมขบเคี้ยวแปรรูปจากเนื้อหมูแครกเกอร์ธัญพืชหนังปลานะครับขนมขบเคี้ยวอื่นๆนะฮะอันนี้ก็ถือว่า มีลักษณะของในรูปแบบก็คือประเภทแรกก็คือขนมขบเคี้ยวนั่นเองก็เป็นพวกเขาเรียกว่าเป็น snack นั่นเองนะครับส่วนอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเขานะฮะก็เป็นผลิตภัณฑ์ด้านอาหารนะครับอันนี้ก็จะประกอบด้วยอาหารพร้อมปรุงนะครับเช่นกุนเชียงหมูยอไส้กรอกอีสานแหนมอันนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็อาหารพร้อมทานนะครับเช่นหมูหยองหมูสวรรค์หมูนุ่มเส้นนะครับหมูเส้นฝอยหมูทุบอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับอาหารนะครับทั้งนี้ผลิตภัณฑ์ของเจ้าสัวก็ได้รับความนิยมนะครับทั้งผู้บริโภคมาอย่างยาวนานนะครับอ้างอิงจากข้อมูลที่ จากรายงานจากภาวะอุตสาหกรรมของ ปี 2565 ที่ผ่านมานะครับกลุ่มของเจ้าสัวเองก็เป็นผู้นำในแง่ของตลาด การตลาดข้าวตังและก็ขนมขบเคี้ยวแปรรูปจากเนื้อหมูนะครับโดยส่วนแบ่งทางการตลาดเนี่ยก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับประมาณ 78.5% นะครับแล้วก็ 72% ตามลำดับในแง่ของขนมข้าวตังเนี่ย 78% แล้วก็ขนมขบเคี้ยวที่เป็นแปรรูปจากเนื้อหมูเนี่ย 57% อันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้นำในแง่ของขนมขบเคี้ยวนั่นเองนะครับ
สำหรับไฮไลท์ผลประกอบการนะครับย้อนหลัง 3 ปี ก็คือไปจนถึงช่วงปี 2564 เจ้าสัวนี่สามารถที่จะสร้างการเติบโตของรายได้นะครับแล้วก็กำไรอย่างแข็งแกร่งแล้วก็ต่อเนื่อง ปี 2564 มีรายได้จากการขาย 1,135 ล้านบาท ปี 65 ขยายตัวนะฮะเป็น 1,414 ล้านบาท และปี 66 ก็ขยายตัวต่อเนื่องเป็น 1,493 ล้านบาทนะครับโดยมีอัตราการเติบโตโดยเฉลี่ยนะ CAGR ต่อปีเนี่ยอยู่ที่ 14.7% ขณะที่กำไรสุทธินะครับปี 64 อยู่ที่ 64 ล้านบาทปี 65 ขยายตัวมาเป็น 87 ล้านบาทและปี 2566 ทำกำไรสุทธิได้ถึง 162 ล้านบาทนะครับตัว CAGR สำหรับกำไรสุทธิ 3 ปีนี้ 58.4% ต่อปี ขณะเดียวกันตัวอัตรากำไรสุทธิคือ net profit margin เนี่ย ก็มีการขยายตัวต่อเนื่องนะครับ 5.6% มาเป็น 6.1% และ 10.7% ในห้วงเวลาดังกล่าว ในแง่ของกำไรที่เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะครับก็เป็นผลมาจากรายได้ที่เพิ่มขึ้น และก็ในส่วนของการบริหารจัดการต้นทุน ที่มีประสิทธิภาพนะฮะสูงขึ้นก็ส่งผลให้เกิดการประหยัดต่อขนาดหรือที่เรียกกันว่า economy of scale จุดเด่นการลงทุนนะฮะของหุ้นเจ้าสัวเนี่ย
ครับ
ก็ต้องบอกว่าตลอด 66 ปีที่ผ่านมาก็มีการสร้างการเติบโตมาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน นะฮะจุดแข็ง ที่สร้างความได้เปรียบให้กับบริษัทเนี่ยคือการเป็นผู้นำในธุรกิจผลิตและจำหน่ายขนมขบเคี้ยว รูปแบบใหม่ ที่มุ่งเน้นการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพรสชาติอร่อย และนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลาย 2. แบรนด์เจ้าสัวถือเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมสูง
อือฮึ
3. มีเครือข่ายช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าที่หลากหลาย นะฮะ
ครับ
ก็จะมีอยู่ 4 กลุ่มหลัก ประกอบด้วย Modern Trade มากกว่า 23,000 แห่งทั่วประเทศ Traditional Trade 8,000 แห่ง
อือฮึ
การส่งออกนะฮะปัจจุบันมีการส่งไปถึง 12 ประเทศ เช่นสหรัฐอเมริกาจีนฮ่องกงและออสเตรเลีย
ครับ
รวมถึงยังมีช่องทางอื่นๆนะฮะ Shopee Lazada Facebook Live TikTok Shop
อืม
อันนี้ยกตัวอย่างนะ
ครับ
4. มีความรู้ความเข้าใจในพฤติกรรมผู้บริโภค และมีศักยภาพในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ โดยมีผลงานที่ประสบความสำเร็จในอดีตเป็นเครื่องพิสูจน์ จุดแข็งที่ 5 มีความสามารถในการทำกำไรที่ดี เมื่อเทียบกับคู่แข่งในอุตสาหกรรม จุดแข็งที่ 6 มีความสามารถในการบริหารสินค้าคงคลังได้อย่างมีประสิทธิภาพ และจุดแข็งที่ 7 ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ประสบการณ์
อือฮึ
และความเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมมาอย่างยาวนาน
อืมนะครับและ
ก็นี่คือในส่วนของ
อือฮึ
หุ้นเจ้าสัว
อาครับ
นะ แหม ยืดยาวขนาดนี้
ครับอือฮึ
น่ามาให้สัมภาษณ์ด้วยตัวเอง
เออนะฮะ
เพราะเป็นหุ้นที่น่าสนใจนะ
โอ้โฮก็ Market Share อันดับ1อะขนมขบเคี้ยว
ที่ปรึกษาประชาสัมพันธ์
อือฮึ
ทำไม
อือฮึ
ไม่นัดหมาย
อือฮึเออ
ให้มาพูดคุยกัน
อา
แหมข้อมูลดีขนาดนี้
ครับ อา
ให้ผู้บริหารมาพูดเองน่าจะเรียกความเชื่อมั่น
อือฮึ
นะฮะ
ครับ
สร้างแรงดึงดูดได้มากกว่านี้
อือฮึ